สวัสดีครับ ช่อง Srisukclassic Channel ที่มีรถสวยๆวันนี้มาเจอรถHINO 500ครับ HINO 500 Victor 500นะครับ ตัวนี้เป็นรถวัวนะครับรถวัวโอ้สวยเลยครับคันนี้สีสวยเลยสีชมพู พอดีผมมาเจอพี่เขาจอด แวะทำธุระนิดนึงที่ปั๊มน้ำมันนะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับผม ชื่อบังลัมครับ
บังลำนะแล้วพี่อีกคนนึง
ครับผม เอครับ
เจนะ มาใกล้ๆตรงรถเลยดีกว่าพี่
ครับผม
<laughs> รถพี่สวยมากเลยตอนนี้ เห็นปุ๊บเราต้องแวะเข้ามาเลยนะครับ คันนี้เป็น Victor 500โอ้คันนี้แต่งแล้วด้วย12
ใช่ครับ
ล้อ วิ่งจากไหนไปไหนครับเนี่ยจะไปไหนครับเนี่ย
เว้ยนี่กำลังจะไปนครพนมครับ
โอ้โหไปนครพนม
แต่พอดีพรุ่งนี้วันอาทิตย์
อ๋อพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็เลยวันนี้จอดนอ
รอ ใช่ครับ
จอดไอ้ตรงนี้ป่ะ
ใช่ครับในท่ายางนี่แหละ
อ๋อ
พอดีผมใส่วัวคือมาจากใต้
ผมเคยถ่ายไปคันละ
แล้วก็เอามาลงเอาไว้
บอกคันนี้สวยเลยคันนี้สีสวยสีชมพูสวยเลยผมเคยเจอถ่ายอยู่คันวันนั้นไปเจอสีนี้แหละ
อืม
ตรงท่ายางเนี่ย
คัน10 ล้อครับ
10 ล้อสีชมพูนี่แหละ สีแบบนี้แหละ
น่าจะ น่าจะใช่มั้ง
พี่ อะไรนะพี่หานพี่บรรหารหรือพี่หานณรงค์อะไรนี่แหละ
พี่การป่ะ
พี่หานณรงค์ไหม
รถกำนันป่ะ
วันนั้นก็จะไปสุโขทัย
ใช่ไหม อืม
อ๋อ
ไม่ได้ล้างนี่ด้วยนี่ทำได้จะไปล้างพอดี
ทำได้อะไรไปล้างพอดีนะเดี๋ยวผมยังไง
ใช่ครับ ตัวลูกก็นู่นละจอดเอาไว้อยู่ที่หลังรถแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อไม่เป็นไรเอาตัวแม่ก่อนก็ได้เพราะตัวลูกกับตัวแม่ก็สีเดียวกันแน่นอนใช่ไหม
ฝน ครับผม ใช่ครับ
ยังไงก็สวยครับเนี่ยดูแล้ว
น่าจะ
มีทั้งแบบอะไรนะลูกผสมอะ แบบญี่ปุ่นด้วยผสมไทยด้วยนะเลดด้วย
เนี่ย
โหสวยงามเลย เดี๋ยวผมยังไงเดี๋ยวผมรบกวนถ่ายรูปแป๊บหนึ่งรีวิวหน่อย
ได้ครับ ครับผม
เดี๋ยวผมถามอะไรไปด้วยเรื่อยๆพี่มาเดินมากับผมเลยก็ได้
ครับผม ครับผม
<laughs> โอ้คันนี้นี่สวยเลยครับ12 ล้อน้ำหนักกี่ตันนะพี่เนี่ยคันนี้บรรทุกป่ะ
บรรทุกมันได้30ครับ
30 ตัน
แม่เดียวนะ
แม่เดียวนะ แม่เดียวนี่ 30 ตันเลยเหรอ
ครับผม ครับผม
แล้วถ้าพ่วงด้วย
12 ล้อมัน30ก็แต่ทุกกันนี่เราทุกกันอยู่ก็ประมาณ28แล้วครับ
อ๋อโอ้โหเนี่ยมาดู
ประมาณ28ตัน
เรามาดูใกล้ๆกันเลยครับเนี่ย
แต่ถ้า10 ล้อน้ำหนักเกินอยู่แล้ว
งานสวยๆครับเนี่ยงานสวยๆเลดครับเลดมีการตีปั๊มนูนเป็นลายดอกบัวด้วยนะครับเนี่ย ไอ้ตรงนี้นี่ กระจกสองขาใช่ไหมเขาเรียกกระจกสองขาผมไม่รู้ใช่ไหม
<laughs>
กระจกสองขาเป็นลายนี้ลายสวยเลยครับ ลายกระจกสองขา
นี่ปกติถ้ามันแววนี่
ลายกระจกสองขากับไอ้ตัวที่เป็น
ชัดเลย
คิ้วกันศาสตร์เนี่ยเป็นลายเดียวกันเลย
ใช่ครับเป็นซากุระดำหมดเลย
ใช่ไหมครับ อ๋อเขาเรียกว่าซากุระดำใช่ไหมอ๋อแบบนี้เขาเรียกว่าลายซากุระดำนะพี่นะ
ครับผม มันจะมีดอกเนี่ยเป็นสีขาวด้วยครับ
อ๋อ อ๋อดอกซากุระขาวกับดอกซากุระดำอ๋อคันนี้ซากุระดำออกแนวยากุซ่าโหดๆหน่อยๆป่ะ
ใช่ใช่ครับ <laughs>
<laughs> มีสัญลักษณ์ทรานส์ฟอร์เมอร์ด้วยนะ <laughs> อ๋อ
ลอกหมดแล้วมันติดนานแล้วเนี่ยผมว่าจะแกะออกแล้วติดใหม่ครับ
อ๋อโอ้โหเดี๋ยวเราดูด้านหน้าก่อนด้านหน้ามีราวแป๊บด้วยครับข้างล่างเป็นราวแป๊บแล้ว ตรงนี้เป็นที่กันไฟหน้านะครับ คันนี้วิกเตอร์ปีอะไรนะพี่เนี่ย
นี่รถออกมาได้ปียังไม่ถึง2 ปีครับคันนี้
ยังไม่ถึง2 ปีนะโอ้โหสวยเลย
ครับออกมาได้ปีกว่า
นี่เจอกลางคืนนี่ก็สวยเนี่ยเพราะว่ามีไฟเพียบเลยใช่ไหม
ใช่
มิชลินโอ้โหกระจกมองข้างนี่
ใช่
อลังการงานสร้างครับมิชลิน3ตัว ข้างบนก็น่าจะเป็นทีมงานของพี่เขานะครับ นี่ กระจกมองข้าง
กลางคืนนี่ไฟจ้าเลย
ไฟปัดน้ำฝนโอ้แลบสีโอ้โห
ดาวนี่ก็หลุดไปแล้วดวงนึงเมื่อวานล้างรถก่อนออกมาแล้วรอบนึง
รอ อ๋อ ตอนนี้ดาวเหลือ4 ดวงแล้วตอนแรกเป็น5 ดวงนะ
ใช่ครับเมื่อวานล้างรถออกก่อนออกมา
อ๋อ
ฝนตกตลอดทางเลยเละ
อ๋อใช่ไหมโอ้แต่นี่ก็สวยแล้วเนี่ยโอ้นี่เปิดไฟด้วยครับเปิดไฟด้วยพี่ก็เปิดไฟให้เราดูด้วยโอ้โห
เพราะ ทางใต้นี่ฝนตกยาวเลยครับ
งามครับงามงามมากๆดูฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้มีแสงเข้าด้วย นี่ครับโอ้ดูฝั่งนี้ดิครับโอ้โหรอเลยครับคันนี้ ว้าวแวบเลยโอ้ตรงมิชลินก็มีไฟด้วยนะข้างในนะ
ใช่ครับไฟจะเป็นสีม่วงทั้งคันเลย
ไฟสีม่วงทั้งคันเลยโอ้โหหล่อจริงๆคันนี้
ใต้กระบะเลยก็สีม่วงหมดเลยครับ
ใต้กระบะก็สีม่วง
แต่กลางวันมันไม่ค่อยเห็น
ตัวเชสซีได้ทำสีไหมตัวนี้คันนี้
ไม่ครับไม่ได้ทำครับ
อ๋อนึกว่าสไตล์ญี่ปุ่นก็ต้องทำสีด้วยนะสีแดง
ใช่
นะ
ครับ
โอ้โหเดี๋ยวดูครับดูรอบๆคันก่อนโอ้โหนี่ดูครับ สวยงามมากเลยครับคันนี้ โอ้โห เรามาดูด้านข้างกันบ้างด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นวิกเตอร์12 ล้อนะครับ นะครับ นี่ พอดีพี่เขาถอดตัวลูกไว้ เตรียมไปล้างแล้ว ตอนนี้ เจอตัวแม่ก่อนนะครับด้านหลัง ก็จะมีแบบนี้ครับ เป็นตัวที่เอาไว้ลากหางหลังนะครับ ก็มีไฟพี่เขาแต่งไฟมาสวยงามเลยครับไฟ นี่ครับไฟ
ไฟมันขุ่นด้วยอะไรมันโดนฝุ่น
อ๋อไฟมันขุ่นนะครับนี่ขนาดไฟขุ่นยังสวยขนาดนี้เลยแต่ถ้าไม่ขุ่นนี่
เลย ถ้ามันไม่ขุ่น
มันจะแวบกว่านี้ใช่ไหม
มันเป็นคริสตัลครับไฟตัวเนี้ย
อ๋อ
มันจะเป็นคริสตัล
อ๋อมัน
แต่มันขุ่นไม่ได้ล้างอ่ะ
จะเป็นคริสตัลนะพี่นะแต่ผมถ่ายมุมนี้เนี่ยมันจะมองเห็นชัดใช่ไหมอ๋อมันจะเป็นแบบคริสตัลนะ
ใช่ครับ ใช่
อ๋อ
เนี่ย
เป็นงี้นี่เองนะครับมันจะเป็นแบบคริสตัลโอ้โห
ถ้าเกิดแววมันก็จะประมาณนี้
โอ้โห สวยเลยครับสวยเลย แหมพอดีเจอพี่เขาพอดีพี่เขาเลยแนะนำให้เรารู้จักว่าไอ้ไฟนี่มันเรียกว่าอะไรนะครับ แต่เราเรียกก็ไม่ถูกไอ้ตรงนี้ก็มีเนี่ยครับมีตัวที่เป็นโครเมียมนะครับเป็นโครเมียมเป็นงาน
เนี่ยดอกข้างนี่ก็ผมใช้เป็นซากุระดำหมดเลยเห็นไหมครับ
อ๋อเห็นไหมครับนี่ครับ
เนี่ยปกติ
ไอตัวเขาเรียกว่า
เขาจะใช้แบบนี้กันส่วนมากอะ
ดอกจำปาใช่ไหมจำปานะ
ใช่อ่ะ
ดอกจำปาเนี่ยจำปาพี่เขาเป็นเห็นไหมครับเป็นซากุระดำหมดเลย
แต่มันไม่แววแล้ว
คันนี้เป็นซากุระดำเห็นไหมครับตัวนี้มีทั้งญี่ปุ่นมีทั้ง USA เลยมีครบเลยครับเนี่ยโอ้โหเพจนี่เงาวับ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 เลยนะครับ นี่ถ้าล้างมาใหม่นี่คงจะแบบโอ้โหเงามากนะครับฝาครอบล้อ
ใช่ใช่ถ้าล้างเงาเลย
ตอนนี้ขนาดเรา พี่เขาไม่ได้ล้างนะครับยังสวยงามขนาดนี้เลยครับเนี่ย
ทางใต้ฝนตกหนักครับ
โอ้ทางใต้ตอนนี้ฝนกำลังตกเนาะ
แล้วโดนแยกปฐมพรเละเลย
อ๋อใช่ไหมแยกปฐมพรชุมพรนะ
ปฐมพรเขาทำทางอยู่ด้วยครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมพาดูเจ้าเนี่ยดอกซากุระดำเห็นไหมครับแต่เนี่ยคือซากุระดำนะครับ ถ้าเป็นดอกซากุระสีขาว
อันนี้ก็มันแววแววหมดเลยนะพวกซากุระเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่เนี่ย
อ๋อเนี่ยครับพี่เขาเช็ดให้เราดูด้วยว่ามันแววงามขนาดไหน
มันเป็นดอกแววหมดเลยครับ แต่มันไม่ได้ล้างมา
โอ้โห โอ้โหเป็นไงครับ เนี่ยครับเขาเรียกว่าดอกซากุระดำนะครับอันนี้เป็นจำปาดอกซากุระดำ <laughs> ไม่ใช่จำปาดิต้องเป็นเรียกว่าดอกซากุระเลยดีกว่า
ใช่ครับ
ดูครับเนี่ย
หน้า
เห็นไหมครับเนี่ยงานโครเมียมงานโอ้โหเก็บรายละเอียดผมว่าสุดๆเลยครับเนี่ย บางทีเราเห็นแต่ ไกลๆแล้วเราไม่ได้เห็นรายละเอียดนี่ก็
ใช่
ไม่รู้อะไรแต่เราพอเรามาดูใกล้ๆเนี่ยครับเห็นไหมครับว่ารายละเอีย
มองไกลๆไม่ได้สังเกตนะ
ดของรถเขาเนี่ย สุดๆทั้งหมดเลยนะครับนี่ล้อหน้า ล้อหน้าครับล้อหน้าก็มีฝาครอบล้อด้วยนะครับฝาครอบเป็นฝาครอบดุมฝาครอบดุมเนาะ
ใช่ครับ
ฝาครอบดุมตรงนี้ก็มีติดไฟเรียบร้อยหมดเลยครับ
อันนี้สายมันหลุดสายมันหลุดหมดแล้ว
มีไฟใต้ท้องด้วยใช่ไหมพี่มีไฟใต้ท้องสีม่วงด้วยใช่ไหม
มีครับ
อ๋อ
เนี่ยจะอยู่ตรงนี้หมดเลย ใต้เนี่ย
ข้างในใต้ท้องรถจะเป็นสีม่วงครับกลางคืนจะเห็นสวยเลยเป็นสีม่วงเลยนะเนี่ย
ใช่
โอ้โห
แต่ไฟนี่สายมันหลุดหมดแล้ว
สายหลุดมาแล้วนะ
วันก่อนมันช็อตไงผมก็เลยไปให้ร้านไดนาโมต่อไว้ก่อนเดี๋ยวว่าจะไปถอดออกใส่ใหม่อยู่
อ๋อ ครับ <laughs> โอ้ย
เดี๋ยวว่าจะยึดน็อตให้หมดเลยเดี๋ยวจะใส่ไฟเป็นดวงใหญ่
อ๋อแต่งไปเนาะเดี๋ยวค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆ
เดี๋ยว ใช่
พอตอนนี้เราวิ่งงานด้วยไงพี่วิ่งงานด้วยก็อย่างนี้แหละ
เพราะว่าถ้าใส่แบบนี้ทีแรกผมไม่ได้เจาะไง เดี๋ยวไปเปลี่ยนใหม่ต้องเจาะแล้วครับ
โอ้ นะครับเห็นไหมครับมีไฟด้วยด้านข้างแล้วก็พวกเพจเนี่ยครับพวกเพจเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยครับไอตัวนี้อพอลโลครับไอตัวนี้อพอลโลให้ยานอพอลโลตัวนี้เป็นหัวจรวดครับตัวนี้หัวจรวดนะครับเนี่ยหัวจรวด โครเมียมนี่เงาเลยครับแสงแดดส่องเข้ามานี่สะท้อนแวบๆเลย นะครับตัวนี้เป็นเนี่ย ครับเนี่ยพอเช็ดหน่อยมันโอ้โห มันจะเงางามสวยงามเลยครับ
มันไม่เงาแล้วดูไม่ค่อยสวยนะ
เนี่ยครับเห็นไหมครับ เล็กๆน้อยๆเนี่ยครับ กับงานรายละเอียดของรถ10ล้อเนี่ย เราไม่เคยเห็นมันกันมาก่อนเลยนะครับพอเราได้มาดูใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นว่า รายละเอียดของรถ10ล้อเนี่ยมีเยอะกว่าที่เราคิดอีกนะครับ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยอย่างเนี้ยผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าเนี่ย เขาเรียกว่าจำปาซากุระดำ
ใช่
ตอนแรกผมก็นึกว่ามันมีแบบเดียว
โอ้ถ้าแววสวยไอ้ดอกเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ถ้าล้างแววสวยครับ
โอ้โห เนี่ยครับเนี่ยให้ดูอีกทีว่าไอเนี่ย
นี่แล้วแวว
ไอดอกซากุระดำมันเป็นงี้เอง โอ้โห
มันเลอะอยู่
เนี่ยพี่ก็เช็ดให้ดูด้วยนะครับรบกวนพี่ก็เลย โอ้โห นี่เองเขาเรียกว่าดอกซากุระดำนะครับโอ้โหเข้ากันเลยแล้วสีพี่เขาเป็นสีเกล็ดด้วยนะครับตัวนี้ กระจกมองข้างโอ้โหอย่างรอเลยครับ ด้านหน้านี่ไฟเลี้ยวเป็นสีนี้ด้วย สีชา
อันนี้ไฟหลีผมไม่เจาะใส่ไฟหลีมาครับ
อ๋อไปจอดใส่ไฟเลี้ยวมาด้วยนะ
ครับไฟเลี้ยวต่างหากเหมือนกันไฟเลี้ยวอยู่
อ๋อ เป็นสีชาด้วยเนาะ
ใช่
เป็นสีมาแบบนี้เลยใช่ไหมพี่
ไฟเลี้ยวผมใส่สีไอ้นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู
โอ้โหนี่ครับ มิชลินก็มีไฟด้วยนะข้างบนมีไฟมีโคมไฟสีม่วงหมดเลย เดี๋ยวไฟปั๊บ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 โอ้โหดูดิครับไฟ เพียบไปหมดเลยนะครับ โอ้โหรอเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับไฟแวบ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 โอ้โห อันนี้
มันจะแยกเพราะไอ้นั้นผมไปเจาะใหม่มาครับ
อ๋อ
ปกติ ติดรถมามันจะไม่มีไฟหรี่ครับ
อ๋อไม่มีไฟหรี่นะ
ไฟหรี่มันอยู่ข้างล่าง
อ๋อไอไฟหรี่ตรงนี้เดี๋ยวไม่มีนะใช่ไหม
ใช่ฮะ
เป็นไงครับ เห็นไหมครับสีสัน นี่ เดี๋ยวจะหาว่ารถ10ล้อเราแต่งมาแล้วไม่สวยตอนนี้นี่10ล้อนี่แต่งสวยกว่ารถ
แต่ไฟมันช็อตอยู่ครับเดี๋ยวต้องไปไล่ไฟใหม่หมดเลย
รถเล็กๆนี่อายอ่ะ อ๋อต้องมาไล่ไฟใหม่เนาะ
เพราะรถไปชนมา
โอเค
โดนของชนตูด
เหรอ
เพิ่งเสร็จมาได้ไม่ถึง10เที่ยวเลยครับ
อ๋อแต่รวมๆแล้วดูสวยครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรา รบกวนพี่เขาแค่นี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาไปวิ่งงานต่อ นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวยังไงผมจะได้กลับมารีวิวรถสวยๆให้ท่านชมอีกนะครับโอ้วันนี้ขอบคุณ พี่
บังลัมครับ
บังลำนะอ๋อขอบคุณ มากๆเลยครับ
สวัสดีครับ
ที่เอื้อเฟื้อรถให้เราได้ถ่ายครับผมครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ พี่เขาจะเดินทางแล้วครับ รถสวยๆของเราวันนี้ พี่เขาจะเดินทางแล้วนะครับไปละ สวยมากเลยครับ โอ้โห ยังรอเลยครับ ไปแล้วครับเดินทางปลอดภัยครับผม